สวัสดีจ้า มื้อเช้าแหม อั่น เห็นข่าวไหม เห็นข่าว อ่า ที่ว่า อั่น ผู้หญิงที่ว่าอยู่ อยู่ไส อยู่สุโขทัยบ่ ที่ว่า อั่น อั่น คุยกับ อั่น คุยกับฝรั่ง คุยกับ อั่น ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งสวิสเด้อจ้ะ ฝรั่งสวิสแล้วเพิ่นก็โอน ผู้ชายโอนเงินมาให้ผู้หญิงอะสามแสนจ้ะ โอนเงินมาให้สามแสนเพื่อว่าจะแต่งงานกัน บัดทีนี้ ก็ ผู้ชายเลยบินมาหาก็ตกลงว่าจะแต่งมื้อนั้นมื้อนี้ พอมาหาฮอดบ้านแล้ว ก็เลยมาหาผู้หญิงบ่พาเข้าบ้าน ผู้หญิงพาไปเปิดโรงแรมอยู่ว่าซั้น ไปเปิดรีสอร์ทอยู่ ผู้ชายก็เลยไปอยู่ ไปเปิดชั่วคราวให้ว่าซั้น ในข่าวเด้อจ้ะว่าชั่วคราว เพิ่นก็ไปเปิดชั่วคราว บาดนี้ผู้หญิงก็ส่งถิ้มไว้หั้น แล้วผู้หญิงก็หนีมา ผู้หญิงอั่นบอกว่า อั่น อั่น อ่า ผู้ใหญ่ อั่น ผู้ใหญ่บ้านบ่อยู่ยังแต่งงานบ่ได้จั่งซี้ล่ะจ้ะ บาดนี้ในข่าวก็ลงว่า ในข่าวก็ไป อั่น เบิ่งวงจรปิดจากบ้าน บ้าน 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 บ้านนั่นแหมจ้ะ ก็เห็นผู้หญิงนี่มีผัวแหม มีผัวเป็นทหารแหม ทันได้หย่าพร้อม แล้วก็ อั่น อั่น ใน ใน อั่น อั่น บัดนี้ฝรั่งก็เอาฝรั่งถิ้มไว้หั้นจ้ะ สามมื้อ ฝรั่งก็ว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำว่าซั้นอยู่หั้น ฝรั่งก็เลยย่างมาหาตำรวจอยู่ป้อมว่าซั้น ย่างมาขอความช่วยเหลือ บัดนี้ทาง อั่น แต่ว่าข่าวก็เว้าไปเว้ามา แต่อีกอย่างหนึ่งว่าฝรั่งย่างออกมาแล้วก็โทรเอิ้นกู้ภัยว่าจั่งซี้ล่ะ กู้ภัยก็เลยมา ก็เลยแบบว่าขอความช่วยเหลือก็เลยไปนำหาบ้านผู้หญิงแหมจ้ะ ไปนำหาบ้านหาบ้านผู้หญิง บัดนี้แม่ผู้หญิงก็เลยโทรมา ผู้หญิงก็เลยมา ผู้หญิงก็เลยมา บัดนี้ว่า อั่น ผู้ใหญ่บ้านบ่อยู่แต่งบ่ได้ บัดทีนี้เพิ่นเลยว่ากะซั้นก็ฝรั่งเพิ่นสิเอาเรื่องเนาะ ก็เลยว่าให้ผูกข้อไม้ข้อมือก็ผูกข้อไม้ข้อมือก็มีรูปเด้จ้ะ รูปโชว์ว่าก็แม่ผู้หญิงก็ผูกให้ บัดนี้ บัดนี้ แต่ว่าบัดนี้เรื่องมันก็มาแดงว่าผู้หญิงมีผัวทหารอยู่จ้ะ ผู้ชายแบบ ผู้ชายเลยไปแจ้งความอยู่ อยู่โรงพัก ฝรั่งจ้ะไปแจ้งความอยู่โรงพัก บัดนี้ผัว อั่น ผัวทหารนี่ของผู้หญิงเลยมาด่า ด่า ด่าทหารจ้ะอยู่โรงพักเลย ด่าทะ เอ้อ บ่แม่น ข้อยก็เว้าผิด ทหารน่ะด่าฝรั่งอยู่โรงพักเลย ด่าว่าเมียจั่งซั้นจั่งซี้แหมจ้ะ บัดทีนี้ล่ะ ฝรั่งไปหา อั่น เอกสายไหมนี่แหมจ้ะ ซุมเอกสายไหมหยังก็เลยสิเข้ามาช่วย เพราะนั้นเลยว่า โอ๊ย อีนางอันนี้แหม อั่น ในวงจรปิดจ้ะ มื้อ อั่น ก่อนมื้อฝรั่งสิมามื้อหนึ่งก็ยังเห็นในวงจรปิดก็เห็นย่างกับผัวดีดีอยู่เดะจ้ะ พออีก อั่น อั่น มื้อฝรั่งมานั่นน่ะ มื้อฝรั่งมา อั่น อีนางอันนี้น่ะก็ขับรถกระบะออกไปรับฝรั่ง แล้วก็ไปส่งรีสอร์ทแล้วก็เข้ามาบ้าน แล้วก็ เพราะว่าฝรั่งอยู่สามมื้อเนาะเพิ่นจึงแจ้งความนำว่าผู้หญิงถิ้มจ้ะ พอมื้อที่สองก็เป็นซื้อของซื้อหยังเข้าบ้านอยู่เดะ ซื้อของซื้อหยังกับผัวฝรั่งเพิ่นน่ะจ้ะ ก็เข้าบ้านกันอยู่ บัดทีนี้ ก็เลยอยากมาฝากไว้ว่า ก็เลยมามาฝากไว้ว่า โอ้ย ไปหาตั๋วเขาแหมจ้ามันเสีย คือจั่งอั่นเนี่ยเนี่ย ข้อยอยู่กับแฟนข้อยนี่ บางคนมันก็ถามเดะว่า ว่าอั่นเมียเจ้าเฮ็ดงานหยังว่าซั้น อ่า แฟนก็เลยบอกว่า อั่นผัวข้อยก็เลยบอกว่า อั่นเธอเฮ็ดงานแบบ อั่น อิหยังน้อเลาเว้าใช้คำว่า อั่น บอลลูนว่าซั้นเลาว่าบอลลูน บอลลูน and construction เลาว่าจั่งซี้แหม อือ บัดนี้เพิ่นก็ถามเดะว่า อั่นเฮ็ดงานนั่นอยู่อั่นอยู่อั่นทางใดอยู่ทางอั่นพัทยาทางหยังบ่ว่าซั้น อันนี้บ่ได้ว่าผู้หญิงพัทยาเด้อแต่ว่า แต่ว่าคนถามถามแฟนแหม เพิ่นก็เลยว่าบ่ อั่นแฟนฉันนั่นเป็นคนทางอั่นขอนแก่นว่าซั้นอยู่ขอนแก่นพู้นว่าซั้นจ้า มันก็เฮ็ดให้เสียอั่นไว้หลายอยู่เดะจ้า เพราะฉะนั้นก็ อ่า คันเรา มีผัวมีหยังจั่งซี้ก็อย่าไปตั๋วเพิ่นจ้า บอกเพิ่นไปดีดีว่าซั้นก็อย่าไปคุยเถาะ แล้วก็เอ้อ แล้วก็อันที่สำคัญนี่คือทหารนี่กับผู้หญิงอะจดทะเบียนกันเดะจ้า ผู้หญิงอะจดทะเบียนกันเลย บัดนี้ฝรั่งบ่ยอมเดี๋ยวดีบ่ดีก็จะได้ออกโหนกระแสพู้นล่ะจ้า ฝรั่งบ่ยอมจดทะเบียนแต่ว่าบัดนี้พอทหารรู้ก็ไป ตอนแรกทหารโทรบอกกู้ภัยว่า กู้ภัยน่ะมื้อมื้อผูกผูกแขนผูกหยังอะเนาะ กู้ภัยก็ไปบอกยายน่ะว่า ถ้าถ้าบ่แต่งงานกับเขานี่ คือฝรั่งเขาสิเขาสิฟ้องเขาบ่ยอมเขาเอาเรื่อง ยายก็เลยผูกแขนกันก็มีฝรั่งอั่นซุมกู้ภัยก็เลยเอารูปไปลงจ้า พอรูปไปลงผัวทหารเห็นก็เลยโทรมาบอกกู้ภัยลบรูปออกนั่นล่ะจ้า ก็จั่งรู้ว่ามีผัว ซุมนี้ก็เลยไปแจ้งความ ก็เลยไปแจ้งความ พอไปแจ้งความมามันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าตอนเนี้ย ทหารว่าซั้นหย่ากันกับผู้หญิงแล้ว อั่นในข่าวเพิ่นชื่อว่านางดอกรักเนาะว่า นางดอกรักแต่ที่จริงอะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ชื่อว่าดอกรักจ้า แต่ว่าในข่าวเพิ่นว่าดอกรัก นางดอกรักอะ ก็เลยไปหย่ากับผัวแล้ว ตอนวันที่สามพอผัวรู้แต่ว่าตอนนี้คือหาดอกรักบ่พ้อ ว่าแต่ว่าฝรั่งบ่ยอม เขาก็จะเอาเงินคืนนั่นล่ะจ้าฝรั่งบ่ยอมก็บ่รู้ว่าไปไสบ่รู้ว่าไปอยู่กับทหารคือเก่าบ่หรือว่าไปไสจั่งซี้เนาะจ้าก็ฝากไว้อย่าไปหาตั๋วเขาเด้อ ผู้ทางหลังน่ะมันยาก ผู้ได้แล้วมันบ่เป็นหยังเดะซุมได้ผัวแล้วคือจั่งหมู่ข้อยบ่เป็นหยังเดะแต่ว่าผู้ทันได้ได้มันเฮ็ดให้เขายาก มันเสียชื่อเสียงเนาะ รู้อยู่ว่าเงินผู้ใดก็อยากได้เนาะ แต่ว่าก็หาให้มันถูกทางแหน่จ้า เนาะ บัดนี้เขารักจริงเขาอุตส่าห์บินมาเนาะ ฝากไว้กันเด้อจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจิมาเว้าให้ฟังว่าที่ที่ที่คนให้ให้หาจั่งซี้มีมีเคสจั่งซี้คือกันแต่ว่าข้อยจักสิหาให้จั่งใดเนาะ เอาฝากไว้จ้า เดี๋ยวว่าซั้นก็สิต่อคลิปนี้ล่ะ จะได้เป็น เป็นคลิปเป็น อี พี ไป